สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะลงลาวสตาร์ของพ่อเสริฐค่ะคุณผู้ชม ลงลาวสตาร์พ่อเสริฐของวันที่ห้า เดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ ย่ำตอนนี้ก็ดึกแล้วนะคะคุณผู้ชม แต่จะลงให้คุณผู้ชมไว้ก่อน เพราะว่ารัฐบาลไทยเยอะมากค่ะงวดนี้เพราะว่ามีแต่เลขที่เข้ามาทั้งนั้นเลยค่ะเพิ่น แบ่งปันให้มากค่ะจินตนาก็เลยจะได้เอามาลงให้คุณผู้ชมได้ชมกันได้ชมได้เบิ่งกันค่ะได้เลือกกันไว้เนาะค่ะคุณคุณผู้ชมเนาะรัฐบาลไทยค่ะจินตนาก็เลยย่านลงแบบให้พี่น้องบ่ชัดเจนปานใดย่านฟ้าวย่านหยังเนาะค่ะก็เลยเคลียร์เคลียร์ไปทีละอย่างค่ะคุณผู้ชมลาวสตาร์ที่เคยลงทุกวันแล้วก็ฮานอยค่ะที่เคยลงทุกวันจะเคลียร์ลงก่อนค่ะคุณผู้ชมเนาะในเมื่อมีตัวเลขเข้ามาเยอะค่ะเพราะว่ามีแต่เลขที่เข้ามาของงวดที่แล้วทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชมที่ซ้อมๆเบิ่งค่ะ ค่ะอ่าลาวสตาร์พ่อเสริฐของวันที่ห้าค่ะคุณผู้ชมคือเก่าเหมือนเดิมค่ะพ่อก็จะให้มาทุกวัน วันนี้ก็เข้าค่ะคุณผู้ชม ห้าหน่วยกะปังอยู่ค่ะคุณผู้ชมเนาะก็เลยพ่อก็เลยให้มาเลยแล้วก็เลขฝันของพ่อ อ่าฝันว่ารถพ่อหายเนาะค่ะอ่า มื้อเช้าเช้าวันที่สี่ พ่อฝันยามมื้อเช้าเพิ่นได้นอนยามมื้อเว็นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นได้นอนตอนเช้าฮอดเที่ยงซี้นะคะ พอดีพ่อเลาฝันเลาก็ฟ้าวลุกขึ้นมา เลาก็เลยเอาทะเบียนรถนั่นนะคะ อ่าเลขทะเบียนรถก็เลยออกลาวพัฒนาเนาะค่ะคุณผู้ชม ถ้าแม่นผู้จัดมาแต่เว็นก็ไหลๆๆมาก็อาจจะมีดวงมีโชคเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะจินตนากะขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อเสริฐค่ะ ขอบพระคุณพ่อที่ให้ตัวเลขมาเป็นแนวทางให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันค่ะผู้ลางคนเห็นจินตนาบ่ทันได้ลงอ่าจินตนาลงไปก่อนแล้วค่ะอ่าคุณผู้ชมเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่า ลาวพัฒนาพ่อเสริฐไม่ลงเหรอ จินตนาลงก่อนค่ะคุณผู้ชมปกตินะ จะลงมือต่อมือจังซี่นะคะบัดทีนี้พ่อเลาให้มาก่อนมื้อหลังจากวันศุกร์แล้วนะคะวันเสาร์พ่อให้มาจินตนาก็ฟ้าวลงโลดนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าคุณผู้ชมจะเบิ่งมือต่อมือเคยเบิ่งมือต่อมือนะคะปรับเปลี่ยนเวลาก็เลยเพิ่นก็เลยถามหาเนาะค่ะเนาะจะลงให้ดูให้ ชัดเจนขึ้นกว่าเดิมค่ะคุณผู้ชมคะที่ติดตามอยู่ขอขอบคุณหลายๆค่ะคุณผู้ชมขอบพระคุณ คุณผู้ชมหลายๆค่ะ ที่ติดตามเบิงจนทักท้วงหาเนาะค่ะเนาะค่ะ จินตนาก็ดีใจค่ะคุณผู้ชมที่เข้ามาชมตลอดค่ะแล้วก็ทักท้วงหาว่าเลขนั้นเลขนี้บ่ลงบ่จังซี่จังซั่นเนาะค่ะอ่าจินตนาก็ลงให้คือเก่าเด้อค่ะคุณผู้ชมมื้อใดที่บ่ลงเนาะค่ะ จินตนาจะบอกแจ้งทันทีเลยค่ะว่าอาอาจจะมีธุระไปโน่นนี่นั่นอ่าลงบ่ทันจังซี่ประมาณนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมก็จะบอกเนาะค่ะเอาค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขของลาวสตาร์พ่อเสริฐกันค่ะคุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคะลาวสตาร์พ่อเสริฐค่ะวันที่ห้าเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะคุณผู้ชม พ่อเสริฐให้มาเด่นแปดรองสี่กันเก้าค่ะ เด่นแปดรองสี่กันเก้ารูดแปดและเก้าค่ะ หลักหน่วยแปดศูนย์สี่เก้าคือหลักหน่วยค่ะแปดศูนย์สี่เก้าเลขวินที่จะมาวินกับหลักหน่วยมีสามหกห้าค่ะสามหกห้าไปวินกันกับแปดศูนย์สี่เก้าหลักหน่วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้คือหัวใจสำคัญค่ะของสูตรพ่อเสริฐนะคะคุณผู้ชม จินตนาจะเน้นย้ำอยู่ตลอดค่ะ ย้ำคุณผู้ชมทุกคลิปเลยค่ะคุณผู้ชมคะกลัวคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ กลัวไม่เข้าใจนะคะ ก็เลยก็เลยย้ำค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่เคยชมมาตลอด เคยดูมาตลอดก็จะเข้าใจนะคะ อันนี้จินตนาขอย้ำให้สำหรับผู้ที่เข้ามาดูใหม่ค่ะ จะได้เข้าใจนะคะว่าที่จุดเด่นจุดที่จะเล่นอยู่ตรงไหนค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็พ่อจับคู่ให้สามตัว ศูนย์แปดแปด ศูนย์หกแปด หกสี่ศูนย์ ศูนย์เก้าเก้า หกแปดแปด ค่ะคุณผู้ชมทำไมถึงมีแปดเยอะก็เพราะว่าพ่อรูดแปดกับเก้าค่ะคุณผู้ชมให้ดูหลักนั้นเป็นหลักด้วยค่ะ แล้วก็สองตัวบนค่ะสองตัวบนให้ห้าหกสี่ศูนย์หนึ่งแปดเก้าเจ็ดเก้าแปดหกแปดแปดศูนย์สามเก้าสี่เก้าเก้าศูนย์และสี่แปดค่ะ ล่างให้มาห้าสองสี่สี่หนึ่งสี่เก้าเก้าแปดแปดหกศูนย์ห้าศูนย์ห้าเก้าหกเก้าสามศูนย์และห้าสี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เลขทั้งหมดเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชมค่ะให้ติดตามตัวเลขแนวทางของลาวสตาร์ฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนารัฐบาลไทยออมสินของพ่อเสริฐได้ที่ช่องจินตนา Channel ค่ะคุณผู้ชมจะลงให้ตลอดและเป็นประจำเลยค่ะ ขอให้คุณผู้ชมกดติดตามไว้เด้อค่ะ อยากเห็นตัวเลขค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีช่องของลูกศิษย์พ่อเสริฐค่ะ เป็นลูกสะใภ้ของพ่อเสริฐเนาะค่ะ น้องตัวน้อยอยู่ยังยังคุยไม่เก่ง แต่ว่ามีตัวเลขลงให้ทุกวันเหมือนกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เป็นน้องใหม่ค่ะ แล้วก็ช่องของพี่แดงค่ะ คนกำแพงเพชรค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จะมีแนวทางของพ่อเสริฐเด้อค่ะ คุณผู้ชมคะค่ะ กดติดตามไว้แล้วกด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ จะได้เห็นตัวเลขเพื่อตัวเลขมันเข่าเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ จะได้บ่ต้องหายากเนาะค่ะ เอาขอขอบคุณคุณผู้ชมหลายๆเด้อค่ะ ที่เสียสละเวลาเข้ามาแล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะ จินตนาจะเฝ้าเบิ่งตลอดเวลาเลยค่ะค่ะ แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งที่เห็นตัวเลขในช่องจินตนา Channel ไปแล้ว อ่าขอให้ถูกค่ะคุณผู้ชม ขอให้รวย ขอให้หมดหนี้หมดสินให้สุขภาพดี สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงและมีความสุขกันทั่วหน้าค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ